เยอะเหมือนเดิมเลยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับ
อืม
ไปอีกรอบนะครับ แล้วก็จริงๆพี่ว่า คือทุกๆครั้งที่ไป festival อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกถึงแบบ ยังรู้สึกถึงพลังของแบบแฟนๆที่เขาแบบเฝ้ารอเราอยู่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกถึงกำลังใจที่เขาส่งให้มา แล้วก็แรง support ที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆครับที่ได้กลับไปเจอทุกคนอีกครั้ง
แล้วเขาตะโกนเรียกชื่อเราว่า
อืมบางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเหมือนพอพอสิ่งที่เขารอเรามาสามปีอะไรอย่างเงี้ยเราได้เอ่อไม่ได้ไปทำ mission ตรงนี้ให้เขาให้ให้กับเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเราตัวเราเองอ่ะเราก็รอมาสามปีเหมือนกันนะที่จะได้มาเจอพวกเขาด้วยครับ
อืม
อันนี้คือความประทับใจเลยใช่ไหมครับสำหรับความคิดถึงที่ได้พบปะแฟนๆที่นั่น
ใช่ครับจริงๆเป็นเป็นความประทับใจจริงๆไม่ใช่แค่ festival ที่นี่นะครับผมหมายถึงทุกที่เลยที่เรามีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมต่างชาติอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆที่เราจะได้ไปเจอเขาทุกๆครั้งที่เจอเขาเราก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจใน
อย่างครั้งที่สองไปครั้งอืมอย่างครั้งที่สองไปครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ในตัวเขาตลอดเลยครับผม
คุณแม่จีนจัดหนักกว่าเดิมไหมคะ?
ก็ก็ก็คล้ายๆเดิมนะครับผมก็จริงๆพี่ว่าเอ่อเขาก็ยังให้ให้แรง
อืม
support ที่ดีเสมออะไรอย่างเงี้ยยังมี project ต่างๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบพยายามทำให้เราทุกครั้งที่เราไปด้วย
ได้เห็นอะไรบ้างโปรเจกต์ที่เขาทำให้
ก็จะมีธงบ้างมี่แบบ
อาใช
standee บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกๆครั้งที่ไปก็จะมีอะไรแบบเป็น gimmick เล็กๆน้อยๆที่เขาแบบทำให้ก็น่ารักครับ
feedback ดีขนาดนี้อันต่อไปมีมาหรือยังครับติดต่อมาหรือยังครับ
ก็จริงๆมีมี plan ๆว่าจะที่คุยไว้อยู่ด้วยครับผมยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับภายในปีนี้แหละครับ
แต่คราวที่แล้วที่ได้ไปขึ้นอย่างเงี้ยได้มีการแบบว่าได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวหรือได้ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยมีเวลาไหมครับ
ไม่ได้ไม่เห็นได้ไปเลยอ่ะ
เออ
หรอ
ไม่เห็นได้เคยไปเลยก็
ก็คือไปทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวเลย
ไปทำงานปกติก็ส่วนใหญ่ถ้าไปก็ไปทำงานตลอดอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ยุ่งๆด้วยก็ยังไม่มีเวลาแบบไปถึงแบบไปพักอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็ตารางเราแน่นไงลูก
มันโทษผู้จัดการ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออแต่เราต้องหาเงินช้อปปิ้งไงลูก
ใช่เราช้อปปิ้งเยอะไง
เออ
แล้วยังมีเดินสายไปพบปะแฟนๆที่ต่างประเทศไหนอีกไหมครับ
เออ
เดี๋ยวจะมี plan ตามออกมาเรื่อยๆครับผมภายประมาณช่วงช่วงปลายปีนี่แหละครับช่วงช่วงใกล้ใกล้ๆปลายปีนี้ใกล้ๆนี้แล้วด้วยจริงๆ
ก็จะบินบินบ่อยมากขึ้น
ใช่ช่วงนี้ก็จะบินบ่อยมากขึ้นครับผมช่วงนี้ก็จะจะเป็นงานต่างประเทศซะส่วนใหญ่ครับ
ครับแล้วณตอนนี้คิวสรวนไหมครับ
ต้องดู สลวนไหม
เพราะว่าหลังล่าสุด
ล่าสุด
ที่โดนยกเลิกกระทัน
เอ็มยู Max กำลังยกเลิก
อ๋
หัน
กัน
เอ็มยูทีแม็ก
อ ก็สสรวนไหมพี่ว่าพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมจริงๆแบบเขาก็พวกเราทุกคนก็พยายามทำงาน
อืมอืม
work กันตรงนี้กันหนักมากครับผมก็สรวนไหมอาจจะสรวนที่ว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะวุ่นๆนิดนึงเบอร์เบอร์หน่อย
อืมอ่ะฝั่ง
เออ
เราตกใจไหมทีแรกพอเห็นเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันก็ใกล้จะถึงงานคอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่อยู่ๆก็กลายเป็นแบบเออ
สิ้นเดือนทีนี้
พี่ว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยก็ตามตามที่ทางทางบริษัทเอ่อสองสี่เจ็ดใช่ไหมครับผมประกาศเลยครับผมเรื่อง
ค่ะ
detail อะไรต่างๆ คือทางทางตัวเพลงแล้วก็ทางบริษัท พี พี KRIT Entertainment เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับผมแล้วก็ทำตามข้อสัญญาข้อตกลงทุกๆอย่างมาตลอดครับ
มันมี
เราก็
แล้วเรา
สัญญาณอะไรบอกก่อนไหมครับพีว่าก่อนที่จะยกเลิก
จริงๆพี่พี่ก็รู้ไม่ไม่ ไม่นานไม่ต่างจากที่ทุกคนรู้นะครับพี่ก็รู้ก่อนจริงๆประมาณแบบโอ้สองวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างงี้เหมือนกันครับผมว่าจะมีการยกเลิกเอ่อ
อืม อืม
เอ็ม ยู ที Max เกิดขึ้นครับ
โอ้เสียดายโชว์ไหม
อย่างดราม่า
ก็เสียดายนะก็เตรียมเตรียมโชว์ไว้แล้วด้วยจริงๆเราก็ซ้อมไปแล้วสักแบบประมาณแบบส่วนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
อย่างดราม่าที่มันออกมาว่าเออไม่มีรูปเราบนบัตรแข่งแล้วแฟนๆไม่พอตรงนี้เขาบอกเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ต้อง
อืม บนแพง
ยกเลิก
ยกเลิก
เออจริงๆพีพีไม่รู้นะครับว่ามันเกี่ยวไหมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ต้องยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆตามที่เราตกลงกันไว้หรือตามที่เราคุยไว้คือจริงๆพี่รับงานนี้ไปในฐานะ guest
อ่า
อืม
คนหนึ่งที่ไปขึ้นโชว์โชว์นี้แล้วก็ต้องทำโชว์โชว์นี้ด้วยครับผมเราก็เราไม่ได้รู้มาก่อนว่าจริงๆมันจะมีในเรื่องของบัตรแข็งมันจะมีเรื่องของ benefit หรือว่าเป็นเรื่องของแบบการทำที่เป็นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสิ่งเนี้ยเราไม่ได้รับรู้มาตั้งแต่แรกครับผมเราก็ทำโชว์แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในในส่วนที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดครับ
อย่างทางค่าย
เรียกว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงตอนที่เราได้มีการนัดพูดคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแน่นอนครับอืม
อืม อืมก็ชัดเจนตามที่เขาออกมาชี้แจงใช่ไหมครับพี่คะ
กระทบผลกระทบ
ใช่ครับก็ก็ตามที่ตามที่เขาออกมาชี้แจงเลยครับผมก็
อืม
มีมี
ชัดเจนตามนั้นเลย
มีอะไรที่ผลส่งผลกระทบกับทางทีมงาน
ก็จริงๆว่าพี่ว่าไม่มีไม่มีผลกระทบหรอกครับผมจริงๆพี่ว่าทุกๆคนก็ก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นหรอกครับทางบริษัทสองสี่เจ็ดด้วยพี่ว่าพี่ก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วย
อืม อืม อืม
แล้วความรู้สึก
มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆไหมคะอย่างที่บางคนที่เขาไม่พอใจมาปกป้องแทนเราว่าไม่มีรูปเรานู่นนี่นั่น
จริงๆจริงๆพี่ว่าพี่พี่สงสารแฟนๆที่เขามาจากต่างประเทศมากกว่าครับผมที่เขาจองตั๋วจองบัตรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนคือไม่ได้มาแค่แบบในประเทศอะไรอย่างเงี้ยบางคนต้องบินมาบางคนมาจากแบบประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่สงสารเอ่อแฟนๆมากกว่าที่แบบเหมือนเขาแบบเออเขาตั้งใจมาดูเราแล้วก็สุดท้ายงานงานนี้ได้ถูกการยกเลิกเกิดขึ้นครับ
เอ่อ อ่ะแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างเพราะเราเตรียมโชว์ไว้แล้วแล้วก็แฟนๆเรียกร้องมาตั้งแต่สองสามปีแล้วที่อยากจะให้เราไปร่วมงานกับทาง เอ็ม ยู ที ด้วยแล้วถึงอันนี้กับรอบพิเศษ
เอ็มยูทีใช่ไหมครับก็เสียดายครับเสียดายเสียดายที่ที่เออเราเราก็พยายามคิดโชว์มาแล้วแล้วก็เป็นโชว์ใหม่ด้วยที่เรายังไม่เคยโชว์ที่ไหนเลยอะไรเงี้ยเป็นเพลงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เสียดายนิดหน่อยแต่ว่าโอเคไม่ไม่เป็นไรอุบัติเหตุว่ามันมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวเอาโชว์นี้ไว้ได้แบบเอาไว้ใช้แบบโชว์อื่น
เออมันก็แอบมีดราม่าที่แบบว่าแฟนคลับเรากับแฟนนางงามนี่แอบห
เออ
ตีกันเออ
ยุมกันนิดนึง
รอมีมีมีตีกันด้วยเหรอ
เออ
เออ
มีหยุ่มมีหยิกกันอยู่
อืม
ก็ อย่าตีกันเลย
อืม
รักกันไว้ดีกว่า
อืม
เออ
อยาก
พี่รักทุกคน
อยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามกับแฟนคลับเราบ้างฮะ
ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณที่ที่ตั้งใจมาดูโชว์
อืม
เอ็ม ยู ที Max นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่แบบให้ให้ให้การ support ตัวพีด้วยแล้วก็ทาง เอ็ม ยู ที ด้วยนะครับจริงๆ
อืม
พี่ๆแบบทางทีม เอ็ม ยู ที เนี่ยน่ารักทุกๆคนเลย แม่ปุ้ย พี่แอน หรือว่าแบบพี่ๆนางงามทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเชื่อพี่พี่ว่าเขาน่ารักมากๆแล้วเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ
ได้คุยกับแม่ปุ้ยยังครับน้องพี
ได้ที่จริงได้แม่ปุ้ยได้ติดต่อมาแล้วนะครับได้ได้ได้
ค่ะ
อะไรนะ
ได้โทรมาแบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมามาถามไถ่ก็น่ารักมากๆครับผมก็
อ๋อ อ๋อเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็โอเคครับพี่ว่าจริงๆไม่ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกจริงๆนะครับก็ย้ำอีกรอบแล้วกันอืม
อืม ครับเห็นแม่ปุ้ยบอกว่าอยากจะร่วมงานกับน้องพีพีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะร่วมงานในส่วนไหน
โอกาสจะมีไหมหนา
ในฐานะผู้ผู้เข้าประกวดเหรอ
อะไรยังไงจะมีโอกาสไหม
เอ
ครับ
ว้า
อจะจะลงเลยเหรอลูก
ย
ก็ก็ที่จริงพี่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานอยู่แล้วครับผม
เออ
เวที เอ็ม ยู ที อะไรเงี้ยพี่ก็เห็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก
เออ
ๆแล้วอยาก
เออ
อืม
ก็พี่เชื่อว่าแบบอืมถ้าครั้งหนึ่งแบบได้ได้ไปร่วมงานด้วยกันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ
ปีนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นไหมครับเพราะยังเหลืออีกสองสามรอบอะไรอย่างเงี้ย
ลุ้นมงสามเหรอ
<laughs> ลุ้นเราจะได้ร่วมแจมบนเวทีจะมีไหมคะ
เออ
เออ
โอกาส
อ่า
เออ
ก็ฝากไว้ละกัน
เอ
ก็ฝากให้ฝากฝากทางผู้ใหญ่ละกัน
อ
ได้ค่ะ
อ่า
โอเคไม่เป็นไรโอเค
โอเคค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี้
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ